เดี๋ยวครูจะให้น้องแซนนะครับถอยหลังเข้าซองทางด้านซ้ายนะโอเคเหยียบเบรกครับเข้าเกียร์ดีเรียบร้อยแล้วนะโอเคปล่อยเบรกครับคันสีแดงคือคันที่เท่าไหร่หนึ่งช่องว่างที่เราจะถอยคือคันที่คันสีขาวคือคันที่
สาม
โอเคนะให้ข้างรถด้านซ้ายห่างจากหน้ารถเขาประมาณเมตรหนึ่งนะถ้าพื้นที่ตรงกลางกว้างเนี่ยเราห่างไว้เมตรหนึ่งยิ่งดีเลยเพื่อที่จะได้เวลาถอยหลังมุมในการถอยจะได้กว้างนะ โอเคให้หัวไหล่ตรงกับป้ายทะเบียนของคันนี้นะคือคันที่สามเอาหยุด หักเลยครับ
ขวา
ขวาให้สุดเลยมองรถทางขวาด้วยนะมีใครมาไหม
ไม่มี
อ่าปล่อยรถไหลครับอ่ามองข้างหน้าแล้วก็มองกระจกไหน กระจกซ้ายเอากระจกซ้ายลงให้กูที กระจกซ้ายนะครับโอเคอ่าเดินหน้าไปนะอ่ามองข้างหน้าด้วยนะแล้วมองกระจกซ้ายให้ท้ายรถเราอยู่ตรงประมาณกลางช่องอีกนิดนึง โอเค นั่นแหละประมาณนี้นะ โอเคกลางช่องก็ได้นะครับหรือให้ชี้ไปประมาณล้อของ ล้อหน้ารถคันแดงก็ได้ อ่าหยุดเลยปุ๊บอ่าเพราะบางทีเราเดินหน้าได้น้อยจะติดรถฝั่งตรงข้ามเราเดินหน้าได้แค่นี้ก็คือแค่นี้นะโอเคเข้าเกียร์ถอยหลัง อ่าแล้วก็คืนกลับให้ล้อตรง อ่าแล้วก็มองกระจกซ้ายนะครับแล้วก็มองรถด้วยนะครับมองคนด้วยที่เดินอยู่ข้างหลังไหมโอเคปล่อยรถไหลเราถอยด้านไหนครับน้องแซน
ถอยด้านซ้าย
ถอยด้านไหนมองด้านนั้นนะครับแล้วก็ชิดรถคันซ้ายคือคันสีขาวไว้นะคือคันที่สามนะปล่อยรถไหลครับปล่อยรถไหลด้วยแล้วก็หมุนด้วยอ่าค่อยๆหมุนอ่าแล้วค้างแค่นี้ก่อนดูผลงานก่อนอ่าถ้ายังห่างอยู่ก็หมุนเพิ่มถูกครับอ่าค้างแค่นี้ก่อนอย่าเพิ่งเยอะ อ่าถ้าเยอะเกินไปนะรถจะชิดเขาเกินไปชิดเขาไปแล้วก็ต้องคลายออก อ่าค้างแค่นี้ก่อนอ่า ปล่อยรถไหลก่อนโอเคเข้าแล้วนะอ่าถ้าเข้าแล้วปุ๊บเราหักกลับมาใหม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่ต้องหักกลับมาทางซ้ายใหม่เพราะเราต้องให้ท้ายรถเราชิดด้านไหน
ที่ด้านซ้าย
โอเคอ่าสมมติว่าทางซ้าย นะครับซ้ายไม่ชนนะ แต่ว่ารถเรานะครับท้ายรถด้านซ้ายของเราต้องชิดรถคันซ้ายคือคันสีขาวนะคือคันที่สามไว้ก่อนเพราะว่าถ้าชิดรถคันซ้ายคือคัน สีขาวคันที่สามเนี่ยโอกาสจะชนรถคันสีแดงเนี่ย
น้อย
น้อยมากแต่ถ้าท้ายรถข้างซ้ายเรานะห่างจากรถคันซ้ายเยอะยิ่งห่างเยอะมากเท่าไหร่โอกาสจะชนคันสีแดงมากเท่านั้นอ่าพอทาง ซ้ายคันสีขาวไม่ชนแล้วนะน้องแซนต้องมองขวาเลยโอเคมองขวาจะเห็นอะไรบ้างเอากระจกลงให้ครูที เห็นหน้ารถเขาใช่ไหมอ่าปล่อยรถไหล เห็นอะไรต่อ เห็นกลางรถเขาใช่ไหมอ่าปล่อยรถไหลต่อ จะรู้ได้ไงว่าไม่ชนรถคันขวามือคือคันแดงเห็นท้ายรถเขา เห็นท้ายไหม ถ้าเห็นท้ายแล้วถือว่าไม่ชนใช่ไหม
ครับ
อ่าเราก็ยังปล่อยรถไหลต่อโอเคถอยไปจนกว่ารถจะอะไร
รถได้
ตรงแต่ถ้าแต่ถ้า ท้ายรถจะไปขวาเอาเราก็หักซ้ายเพิ่มโอเคนะจะชนด้านไหนมองด้านนั้นนะหักด้านตรงข้ามโอเค นะครับอ่ามองซ้ายทีนะอ่ามองขวาทีนึงอ่าโอเคถอยต่อน่าจะถอยได้ครั้งเดียวเลยให้รถอยู่ตรงกลางก่อน โอเคให้ตัวรถนะขนานกับแนวเส้นสีขาวเห็นไหมน้องแซนจะเห็นว่าเส้นสีขาวเนี่ยมองจากช่องของเรานะมอง ท้ายไปยาวๆเลยไหมเห็นว่าเส้นสีขาวนะจะเป็นแนวเดียวกันตลอดทางเลยไหมเส้นสีขาวด้านซ้ายกับด้านขวาแต่ด้านซ้ายอาจจะมองยากนิดนึงอ่าพอรถตรงอยู่ตรงกลางปุ๊บคืนพวงมาลัยกลับ หักสุดก็คือสองรอบนะอ่ามองซ้ายมองขวานะครับเอาถอยหลังนะให้ล้อหลังเราทับเส้นสีลาย
สิ
แต่ถ้าล้อหลังเรามองไม่เห็นนะเรามองจากตรงนี้นะตรงกลางตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรซุ้มล้อนะครับให้ซุ้มล้ออยู่ด้านบนของเส้นสีขาวนะ ทำไมต้องให้ล้อหลังเราทับเส้นขาวก็เพื่อที่จะ ไม่ให้หน้ารถเราเลยเส้นสีเหลืองนะได้ยังถ้าได้เราลองหยุดดูได้ยัง
ได้แล้ว
อ่าลองหยุดดูนะครับเข้าเกียร์แล้วดึงเบรกมือ อ่าแล้วก็เอากระจกขึ้นให้ครูทีนะครับเดี๋ยวลงไปดูกันนะ อ่าลงไปดูกัน อ่าล้อหลังนะครับก็ไม่ได้ถอยลงมาจนทับเส้นขาวนะแต่ก็นิดหน่อยนะครับ แต่รถสีขาวคันนี้ล้อหลังเขาค่อนข้างที่จะมาทับเส้นขาวนะเอามาดูหน้ารถเราหน่อยนึงถ้าล้อหลังเราไม่ได้ทับเส้นสีขาวหน้ารถเราจะเลยเส้นสีเหลืองไหม ก็ไม่เลยเส้นสีเหลืองก็ถือว่าโอเคนะเวลาถอยหลังเนี่ยอย่าให้หน้ารถเราเลยเส้นสีเหลืองเพราะถ้าเลยเส้นสีเหลืองจะกีดขวางรถที่ผ่านไปผ่านมานะจะสังเกตเห็นไหม ไม่มีหน้ารถคันไหนเลยเส้นสีเหลืองเลยนะครับไม่ว่าเราจะขับรถกระบะหรือรถตู้นะครับ ช่องที่เราถอยเนี่ยนะครับคนที่เขาทำเส้นตามช่องตามลานจอดรถเนี่ยเขาจะคำนวณมาแล้วนะครับว่าไม่ว่าจะขับขับรถเก๋งไม่ว่าจะขับรถกระบะไม่ว่าจะขับรถตู้ถ้าล้อ หลังเราทับเส้นขาวนะหน้ารถเนี่ยก็จะไม่เลยเส้นสีเหลือง นะครับนี่คือถอยหลังเข้าซองนะทางด้านไหนซ้ายเนาะถอยทีเดียวเข้าเลยใช่ไหมโอเคอ่าเดี๋ยวจะฝึกขับ ขับออกนะโอเค อ่านั่งฝั่งนู้นเลย อ่าเข้ามาปุ๊บรัดเข็มขัดปั๊บเลยดีมาก อ่าเหยียบเบรกนำเบรกมือลงเข้าเกียร์ดีเมื่อกี้น้องแซมมาจากทางด้านไหนครับขวาใช่ไหมเวลาออกต้องออกทางด้าน นั้นเวลาออกก็ต้องดูลูกศรด้วยนะโอเควิธีการออก เราจะออกไปทางด้านซ้ายใช่ไหมเพราะฉะนั้นรถคันสีแดงเนี่ยเราไม่ต้องไปพะวงเลย นะครับเพราะเราจะออกไปทางด้านซ้ายเราจะเลี้ยวซ้ายออกไปใช่ไหมข้างรถด้านซ้ายเราจะเบียดรถคันขาวถูกไหมเพราะฉะนั้นเราต้องระวังรถคันสีขาวนะครับแต่ว่าต้องมองรถเขาก่อนนะทางขวานะมองทางซ้ายด้วยเผื่อมีใครขับสวนเลนมา โอเคปล่อยรถไหลไปตรงๆก่อน นะครับเทคนิคของครูนะปล่อยรถไหลไปตรงๆจนอะไรรู้ไหมอ่านเดินหน้าไป ให้หัวไหล่เราอะหัวไหล่ด้านซ้ายอยู่ประมาณล้อโอเคนี่หัวไหล่ด้านซ้ายแล้วนะอยู่ประมาณล้อหน้าเขา หรือน้องแซนหรือนี่ ให้กระจกมองข้างด้านซ้ายอยู่ตรงไฟหน้าเขา ก็ได้เหมือนกันนะครับแต่หลายคนบอกว่าให้หัวไหล่เราอยู่ตรงกับล้อหน้าเขาจะเห็นถนัดกว่า นะครับโอเคมองรถทางขวากำลังมา อ่าพอพอหัวไหล่เราตรงกับล้อหน้าเขานะปล่อยรถไหลช้าๆปล่อยรถไหลด้วยนะเทคนิคของครูพอตรงหัวไหล่เราตรงกับล้อหน้าเขารถยังคงต้องปล่อยรถไหล ช้าๆอ่ะปล่อยรถไหล พร้อมกับหักหัวไหล่ซ้ายสุดเลยอ่ามองทางขวามองข้างหน้าด้วย มองกระจกซ้ายด้วยว่าพ้นไหม พ้นเขานะ อ่ามองหน้ารถจะล้ำไปฝั่งนู้นไม่ล้ำนะโอเคมองหน้ารถนะครับให้หน้ารถตรงแล้วคืนบนไหล่กลับ ทีหนึ่งเอาขึ้นกราฟโอเควิธีนี้ก็คือการถอยหลังเข้าซองทางด้าน ซ้ายแบบรัศมีกว้างนะครับเพราะว่าพื้นที่ตรงกลางค่อนข้างกว้างแล้วก็จะถอยค่อนข้างง่ายนะเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วลองไปฝึกดูนะครับยังไงฝากกดไลค์กดติดตามให้ครูป๊อกด้วยนะครับสวัสดีครับ